โอเคครับทุกคน นี่มาอยู่กับพี่ดิวซิกนะครับ วันนี้มา มาอยู่ในเกม Roblox Map God of Glory นะครับทุกคน อ่าตอนนี้เข้ามามันให้ผมทำอะไรก็ไม่รู้ คืออะไรอ่ะ อ๋อ ให้ต่อยต้นไม้นะครับทุกคน เราก็จะได้ เอิ่ม อันนี้คือเรียกว่าพลังเหรอ อ๋อ มานา มานา อ่ะแล้วแล้วนี่คือ ลองลองใช้อันสองดู อืม Buy upgrade รอบเกรดได้เหรอ อ๋อ อัปเกรดได้ครับทุกคน เราต้องพัง พัง พัง พังไปเรื่อยๆนะทุกคน แป๊บ ไอตัว อืม อืม นี่เราต้องพังบ้านนะครับทุกคน พัง พัง ตอนนี้เราเป็นคนชั่วสุดๆไปเลย พัง พัง อันนี้คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เอ้ย เอ้า คืออะไรอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้เลย อืม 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 พัง พัง เราไปพังในนู่นกันดีกว่าทุกคน อย่าลืมที่กดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ อืม อืม โอ้นี่ป้อมหนามาก ป้อมหนามาก ป้อมหนามาก อุ้ยพี่ตาย พี่ตาย โอเค ฆ่ามันให้หมด อันนี้เราเป็นคนช่วย คนชั่วมาก เอิมเอ้ย คืออะไรอ่ะ เราลองไปอัพกันดีกว่า โว้งโป้ง เราได้ you can อะไรไฟบอสสอง มันวิ่งได้ไหมเนี่ย เออเออเหมือนจะวิ่งได้หรือเปล่า เอ้าแปดร้อย แปดร้อยนะทุกคน ตอนนี้เราลบหนึ่งร้อยค่าความชั่ว วิป้อมป้อมอืมเราต้องพังป้อมพังป้อมก่อนทุกคน ทหารทหาร อืม โอ้ ตีตีตีทหารตีทหารทุกคนตีทหาร โอ้โอ้ ตีมันตีมัน เอาแล้วมันเด้งไอ อะไอเวนเอ้ย เฮ้ยเราไม่โดนตีโอเค พังป้อมมันต่อ ช่วยกันช่วยกันโอเคป้อมพังแล้วทุกคน เข้าไปบุก บุกเลยบุกเลย เอ้า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคเดี๋ยวเราไปเอาอันใหม่กันทุกคน โอ้มันวิ่งไม่ได้ ตอนนี้เราคือพระเจ้าทุกคน โป้ง โป้ง ตอนนี้เราคือพระเจ้านะทุกคน นี่อันนี้อันนี้เลย equip equip กู equip แล้วไอ้โง่ เอา เอา อะไรของมันวะ อะไรเนี่ย เราต้องถอดนี้ออกก่อนเหรอ ว้าว เราต้องทำยังไงเนี่ย มันคืออะไรวะ ทำไมใส่ไม่ได้ โอเค ลองไปใส่ใหม่ Now click on the fast meteor and equip เฮ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ ต้องรอคูลดาวน์ด้วย โอ้โห ป้อมมาเลยทุกคน เฮ้ยเฮ้ย ออกไป ออกไป โอเค ตาย ยังทำลายพระเจ้าไม่ได้หรอก อ่า พังแล้ว พังแล้ว บุกเลย ทำลาย ทำลาย นี่ ทำลาย เฮ้ย ทหารทอง ทหารทอง ทุกคน ทหารทอง อืม โอ้โห ทหารเต็มเลย เฮ้ย ตาย อืม ไหนเราลองมาดูช็อป โอ้โห โคตรแพงเลย อันนี้คูณสองฮิล อี เอ็กซ์ พี Speed นี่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  อ่า ไหน เฮ้ย นี่ วิ่งเร็วแล้ว แบบนี้แหละ ที่ต้องการ อืม อืม เฮ้ย เอ้า โอ้ ตายง่ายเกิน มันตายง่ายมากเลยทุกคน อะไรวะ เราจะสั่งโป้ง ลองลองลองอันนี้ <laughs> เตะมัน เตะแม่งเลย ลองสำรวจสำรวจแมปกันดูทุกคน ตรงนี้มีอะไรนะ อ่า มีหมู่บ้านลับแล ลับลับแลแอบซอกเขาเหรอ เฮ้ย บอส บอส เรามาฆ่าบอส มันคือตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย มันจักตาเดียว อย่าลืมที่จะกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับทุกคนครับ เฮ้ย มันออกมา อืม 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 โดนเมเทอร์ไป เฮ้ย เราได้ฝน เราได้ฝน เราได้ฝนแล้วทุกคน อื้อหือ บังจอซะเหลือเกิน นี่พี่อัดมากี่นาทีแล้ว แปดนาทีเองทุกคน อืม นี่ อันนี้ อ๋อ โอ้โห โคตรแพงเลย พี่จะเอาอุกกาบาตออกไป แล้วก็ใส่ฝนแทน เฮ้ย อันนี้คือความดีใช่ไหม เราลองไปเอิ่ม นี่ฝนตก ฝนตก เฮ้ย ขึ้นละ ขึ้นละ เออ นี่เราลองไปช่วย ช่วย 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 ก็ ช่วย ช่วย ก็กูช่วย กูช่วย กูช่วย มันตี มัน อืม กูซ่าช่วยแล้วนะ อืม ไอ้พวกทหาร สู้พระเจ้าไม่ได้หรอก ตายซะ ตายซะ ตายกันให้หมด นี่ฝนตก ฝนตก เฮ้ย บอส บอส อ๋อ ผิดทาง มันจะรีเลือดหรือยังอ่ะ เฮ้ย มันยังไม่รีเลือด อืม ตายซะ เฮ้ย มันจะตีผม อืม อืม มันใกล้จะตายละ โดน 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 ไอ้ยักษ์ตาเดียว มันคือยักษ์ชั่วทุกคน มามันยังไม่ได้ทำอะไรแต่มันชั่วไปแล้วนะ มันก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลย มันก็ชั่วแล้ว อืม อืม มันใกล้จะตายละ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ออกไปไอ้เบือก เอ้า มันลาดผม ไอ้เบือกนี่ลาดผม เมื่อกี้มันขึ้นอะไรอ่ะ ปั๊บ เอิ่ม อ๋อ อันนี้คือที่เราไปได้เหรอ เฮ้ย เรา โอ้ย อ่า บายบาย เรามาเมืองใหม่กันแล้ว เยลลู เรามาเมืองใหม่กันแล้ว เยลลู โอ้ยพอ เฮ้ย ตัวอะไรวะ อ๋อ คน โอ้โห เอื้อ ตาย ทหารเยอะมาก เราต้องเจาะเมืองข้างบนให้ได้ทุกคน เราต้องเจาะเมืองข้างบนให้ได้ อุ๊ยอุ๊ย ไอ้ทหารนี่แม่งตามอยู่ได้ เราตีเบามาก โอ้โห ห้าร้อย แม่ง เราระยะไกลอยู่ละ มันเข้าไหมอะ เออ ตรงนี้ก็ได้ นี่ โอ้ โคตรหนาเลย อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวเราจะลอง อ่า ห้าร้อย เราจะลองไปอัปเกรดไฟบอลกันทุกคน ยิง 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 โอเค นี่ บาย มาดูกันว่าจะแรงขึ้นไหม น่าจะแรงขึ้นนะ ยิง อุ้ย แรงแรงแรง แรงขึ้น แรงขึ้น โอ้ย ด่านนี้เล่นยากมากทุกคน เฮ้ย ทำ ทำลายนี่ ทำลายนี่ โป้ง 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 นี่ก็ตามอยู่ได้ แล้วต้องเตะมันไป โอ้ มันทิ่มทีเดียวผมตายเลย โอ้ ตีแรงโพด ใกล้ เอื้อ เรียบร้อย โอเคทุกคน สำหรับวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมที่กดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าอยากให้พี่เล่นแบบไลน์เมนไว้นะครับ บ๊ายบายครับ